ตามได้ไงแม่น้องนุ่ง
ชื่ออะไรนะอธิการนี้
สมคิดเลิศไพฑูรย์น้องจ๋า
สิ้นคิด
ไม่น้องกรุณาเงียบๆเถอะ แผ่นดินธรรมศาสตร์จะได้สูงขึ้นหน่อย
อยู่ ถูกต้องครับ
อย่าไปเสือกทุกเรื่องได้ไหมเนี่ย
ถ้าหาที่อยู่ไม่ได้ก็ไปนอนในอุโมงค์ธรรมศาสตร์ที่เขาจะ
ไปร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นี่ก็เป็นตราบาปของคุณพอสมควร
ถูกต้องครับ
งดสลูกเลย งดสักทีไม่รู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ยท่านรู้มากเลยเขาไปเปิดโปงว่าคุณพูดอะไรในสภาร่างรัฐธรรมนูญปี50เนี่ยคุณจะอยู่ธรรมศาสตร์ได้เหรอกรุณาปิดปากหน่อยสุรพลนิติไกรพจน์พวกนี้ก็อย่าเสือก
ที่ทำการของอธิการ
ไปกระทบกระเทือนพระราชอำนาจอะไรอีกอย่ามายุ่งนะ
ที่ทำการอธิการก็ควรจะไปอยู่ในท่อน้ำเสีย <laughs> ท่อน้ำธรรมศาสตร์พวกนั้นเรียกอุโมงค์
ไม่พวกผมธรรมศาสตร์สถาบันเรารักนะครับแต่ตัวอธิการนี่แสดงความคิดเห็นที่ไหนมันปกป้องเผด็จการทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าพูดเลยเพื่อนน้องนุ่งเลย นะน้องนุ่งรู้จักกันมาทั้งสองคนนี่แหละกรุณาให้พวกเราสบายใจหน่อยธรรมศาสตร์เนี่ย
ครับ
คุณอย่าไปเสือกอะไรทุกเรื่องเลย
ถูกต้อง
เราต้องพูดอย่างนี้รุ่นพี่รุ่นน้องนะเราสามารถพูดกันได้
ใช่ครับ แค่ไปฝักใฝ่เผด็จการและเป็นทาสรับใช้เผด็จการนี่ตกต่ำสุดๆแล้วนะ
ผมเจออดีตอธิการบดีคนหนึ่ง ท่านนฤทธิ์ชัยสุข
ใช่สุด
ทีนี้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นอธิบดีในกระทรวงการคลัง
ใช่ครับ
ท่านไม่ยอมไปพบคณะปฏิวัตินะ คนนี้เป็นคนที่ย้ายจากธรรมศาสตร์ไปอยู่รังสิตนะ
นี่แหละจิต ถูกต้องครับ
คนนี้สุดยอดมากธรรมศาสตร์
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณทุกตารางนิ้วต้องประชาธิปไตย
ถูกต้องครับ
นะเพราะนั้นน้องเอ้ย
อธิการนฤทธิ์ก็
เงียบๆหน่อยนะลูกนะ อย่าให้เขาประนามมากกว่านี้
รุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราครับก็ได้รับกลิ่นไอของการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
ครับ
ท่านเองมนุษย์เนี่ยครับใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลาครับพร้อมจะเล็กเพื่อให้องค์กรใหญ่ ถ้ารักษาองค์กรไว้หลักการอยู่นะครับจะเป็นที่พึ่งของชาติบ้านเมืองท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ได้สร้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง
วิชาธรรมศาสตร์และการเมือง
ก็เพื่อยกระดับบุคลากรมาเสริมระบอบประชาธิปไตยลูกหลานชาวไร่ชาวนาแม้กระทั่งพ่อทองปักก็มาเรียนธรรมศาสตร์ด้วยจบธรรมศาสตร์ด้วย
ตอนนั้นเป็นครูโรงเรียนราษฎร์นะครับ
ก็ได้มีโอกาสสร้างนักรบ
แม่ ก็ขายหมูส่งเป็นค่ารถมา
ครับ
พาผมเดินจากหัวลำโพงมา วัดอนง ทำไมพ่อต้องเดินจะพาตุ๊เดินชมกรุงความจริงไม่มีเงินค่ารถรางโอ้ผมรู้ตอนหลัง <laughs> ไม่มีมาอยู่วัดอนงคาราม
ยังงั้นนะ
ไม่มีเงินค่ารถลงจากหัวลำโพงแล้วแต่พาลูกเดินจากหัวลำโพงข้ามสะพานพุทธไปวัดอนงคาราม
โอ้โห
มารู้ตอนหลังค่ารถรางไม่มีสมัยก่อนมีรถรางนะ
ลอ ง คุณพ่อจะบอกลูกพ่อจะพาลูกลองสเตย์
<laughs> ไม่มีสตางค์แต่มหาลัยเนี่ยมหาลัยเปิดไงเขามาเรียนเหมือนรามคำแหงที่เปิดปี 2514 นะครับ
เดินยาวลองสเตย์ ถูกต้องครับเป็นการให้โอกาสเพราะฉะนั้นหลักการนี้นะครับก็ควรจะเป็นหลักการที่ชาวธรรมศาสตร์และพี่น้องในสังคมไทยซึ่งเป็นเจ้าของมหาลัยแห่งนี้เพราะตั้งจากภาษีอากรประชาชนจะได้ภาคภูมิใจครับเป็นแสงสว่างทางปัญญาเป็นผู้นำทางประชาธิปไตย
และขอประกาศจับอธิการบดีอย่าพูดได้ไหม
ครับ
ธรรมศาสตร์ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเสื่อมน้องเอ้ย
น้องถ้ารักธรรมศาสตร์หยุดพูด
หยุดพูด
และถ้าน้องรักพี่อย่าเชียร์พี่
คุณไปร่างรัฐธรรมนูญปี50นี่ก็เจ๊งตายแล้วชีวิตนี่ไปไม่รอดอยู่แล้ว
มัน
ในทางวิชาการลิบหลี
ไม่รู้จักตัวไม่รู้จักตัวเองไอ้พวกนี้คิดว่าถูกต้องนะ
ไม่รู้จักตัวเอง ครับ
ที่ผิดเนี่ยอ้าวเพราะฉะนั้นเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับยังต้องสู้กันอีกยาวไกล เพราะว่า80 ปีเมื่อวานที่ท่านอดิศรได้บอกว่าต้องมีบัญญัติว่ารัฐธรรมนูญเป็นอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์แบบไหนบางคนคิดว่าเป็นลูกพระยาพหล
สมัยก่อนไง 2475 76ก็ไม่รู้
เห็นไหม เห็นไหมครับนี่
รัฐธรรมนูญคืออะไร
ครับ
คณะราษฎรก็รู้กันไม่กี่คนนะ
ถูกต้อง
ชาวบ้านก็ถามรัฐธรรมนูญคืออะไรพญาพหลขี้เกียจตอบหรือเปล่าไม่ทราบว่าก็คือหรือคนอื่นที่ขี้เกียจตอบแทนท่านหรือเปล่าก็คือลูกชายพญาพหลนั่นไง
<laughs> รักที่สุด
รักที่สุดแต่ปัจจุบันนี้ลูกชายพญาพหลกลายเป็นของประชาชนประชาชนเขารู้ทุกตารางนิ้วคุณแปลยติคุณพูดอะไรไว้อย่างไรเมื่อไรอย่างไรเขาจำได้หมดจรัญ
รักที่สุด อ้าว ใช่ครับ
ภักดีธนากุลบอกว่าต้องยื่นผ่านอัยการวันนี้ไม่ยื่นผ่านอัยการเขาก็ถามคุณว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าวะ
เขาว่าในการ
ก่อแก้วพิกุลทองถามเลยจรัญ ภักดีธนากุลหรือภักดีเผด็จการเนี่ยคุณเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าจำตัวเองไม่ได้
ถูกต้อง ตอนเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มีการพูดกันว่ามาตรา 68 เนี่ย กระบวนการจะเป็นอย่างไร นะครับมีนักวิชาการคนหนึ่งคือพรสันอะไรเลี้ยงเลือดบุญชัยเนี่ยเป็นคนอภิปรายบอกว่าจะต้องยื่นผ่านอัยการ เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีกลไกที่จะไปตรวจสอบเพื่อชื่อกรองให้ศาลรัฐธรรมนูญก่อนและจรัญ ภักดีธนากุลอยู่ด้วยนะเห็นด้วย
โอ้ผมว่ามันไม่มีราคาแล้วแหละจรัญเนี่ย
ครับ
พูดในการสัมมนาก็บอกว่าต้องแก้ได้
ใช่ครับ
รัฐธรรมนูญต้องแก้ได้แก้แบบปี 40 คือตั้งสสรมานี่แหละ
ถูกต้อง
คือคำพูดในอดีตที่ผ่านมามาฆ่าตัวเขาเองหมด <laughs> เขาจึงไม่มีคุณค่าเป็นตุลาการเป็นคนสวนก็ไม่ได้ เพราะกลัวจะใส่ปุ๋ยยาแล้วก็ต้นไม้ตาย
น่าจะเรียกว่า
คนนี้มันไม่ตรงไปตรงมา
เป็นตะกละตะกลามได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ตุลาการนะ
<laughs> โทษนะน้องนุ่งเอ้ยเพื่อนฝูงเอ้ยเพราะคุณไม่แสดงธาตุแท้แล้วยิ่งแก่เท่าไรยิ่งเลอะ
ใช่ครับ
ยิ่งแก่ยิ่งเลอะ
ผมถึงเรียน พี่น้องกับท่านอดิศรไว้ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญจะเป็นเรื่องยาวไกลนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตั้งหลัก ในสัปดาห์ที่แล้วที่เรียนท่านผู้ชมไปว่าผมได้มีโอกาสไปร่วมกับผู้รู้เสวนาตามที่ต่างๆนะครับในการเสวนาครั้งหนึ่ง มีท่านจตุรนต์ฉายแสงประกบร่วมด้วยมีท่านรองนิคมไวรัสพานิชรองประธานวุฒิสภาไปร่วมด้วยแล้วก็เป็นคนผลักดันว่าการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการดำเนินการโดยไม่ชอบวันนี้ผมจึงอยากเอารายละเอียดบางตอนของวิทยากรผู้ทรงเกียรตินะครับมาถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังครับเพื่อจะได้เป็นอาวุธที่จะไปเผยแพร่กันต่อไปให้กว้างขวางที่สุดเอาปัญญาแก้ปัญหา เอาแสงสว่างชนะความมืดนะครับ ในการเสวนาครั้งนี้ที่เราจะเอามานะครับก็มีท่านศาสตราจารย์ดร.ลิขิต ธีระเวคินนะครับเป็นราชบัณฑิต ทางรัฐศาสตร์ทางกฎหมาย แล้วก็เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญหลายฉบับของประเทศไทยครับ นอกจากนั้นก็มีรองศาสตราจารย์มานิตจุมปานี่เป็นอาจารย์หนุ่มคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีท่านอาจารย์สมชายปรีชาสินกุล จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และ คุณมโนทองปานครับเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายอดีตเลขาธิการสภาทนายความผมอยากเอามา
ดูคลิปสักหน่อยนะครับ
ดูคลิปครับ
แล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
มาตรา 68 นั้นไปอ่านดูให้ดีนะ มันเป็นมาตราที่ใช้คำว่าและแต่จริงๆเดิมมันแปลว่าเพื่อนะ คำว่ายื่นต่ออัยการสูงสุดเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้วก็เพื่อ ต่อไม่ใช่ตัวเองส่งนะฮะ ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นและก็กลายเป็นเหมือนตัวเองจะส่งแต่จะส่งไม่ได้จนกว่าอัยการจะบอกว่า มีมูล โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นต้องชัด ถึงแม้จะอ้างภาษาอังกฤษมาเนี่ยนะอ้างผิดนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงอ้างผิดแน่นอนเพราะว่าคนอ้างอาจจะไม่รู้ภาษาอังกฤษ ในมาตรา 68 เนี่ย เป็นมาตราที่เห็นชัดว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอะไรนั้นนะจะต้องผ่านอัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงมิฉะนั้นทุกคนไปส่งถึงโดยตรงก็เหมือนกับเวลาคดีจะฟ้องคดีต้องมีตำรวจจับสอบสวนแล้วส่งอัยการเพราะฉะนั้นผมก็ยื่นต่อศาลประธานศาลฎีกาเอาละผมฟ้องเป็นไปไม่ได้ นี่ก็เรียก procedural principle หลักการที่ดำเนินตาม the due process of law หรือว่าการกระบวนการยุติธรรมผิดหลักตั้งแต่ต้น การที่บอกภาษาอังกฤษใช้ได้ ในการทำสัญญาระหว่าง ประเทศหรือแม้กระทั่งไอ้การในคำตกลงบริษัทเนี่ยเขาจะทำเป็นภาษาท้องถิ่นกับภาษาไทย แล้วก็จะเขียนมาเลยว่าในกรณีมีความขัดแย้งเกิดขึ้นให้ขึ้นศาลไทย และให้ใช้ฉบับภาษาไทยเป็นหลัก อยู่ๆขึ้นมารัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทยราชอาณาจักรไทย2550ไปเอาภาษาอังกฤษเป็นหลัก ถ้าพูด ภาษาชาวบ้านนะ เราเอาอย่างนั้นไม่ได้เราไม่ใช่ภาษาอังกฤษเอามาประกอบได้แล้วแม้ภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ต่างกันนะ แอนเหมือนกัน แล้วพูดตรงๆนะผมว่า unwittingly unwittingly แปลว่าโดยไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
หลักที่สำคัญในการตีความมาตรา 68 ซึ่งเป็นหลักกฎหมายในการตีความมีอยู่ว่าการตีความกฎหมายใดก็แล้วแต่ต้องไม่ตีความที่จะส่งผลก่อให้เกิดผลแปลกประหลาด ผลที่จะแปลกประหลาดในการตีความของศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพก็คือว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านตีความมาตรา 68 ว่า ยื่นต่ออัยการสูงสุดไปพร้อมๆกับยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ผลที่แปลกประหลาดคือแล้วเราจะเขียนให้ยื่นต่ออัยการสูงสุดไปทำไม เพราะฉะนั้นถ้อยคำในประโยคยื่นต่ออัยการสูงสุดก็ควรจะตัดออกเสียเพราะถึงอย่างไรไม่ว่าอัยการสูงสุดจะวินิจฉัยเป็นประการใด อย่างไรศาลรัฐธรรมนูญท่านก็รับ นะดังนั้นอัยการสูงสุดก็ไร้ซึ่งความหมาย นะครับและวัตถุประสงค์ของการมีอัยการสูงสุดในกรณีมาตรา 68 คือประสงค์จะแบ่งเบาภาระ ของศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้คดีล้นศาลเพื่อให้คดีสำคัญขึ้นศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญท่านจะได้มีเวลาในการตัดสินคดีสำคัญคดีใหญ่ๆแต่ถ้าหากต้องมาวุ่นวายกับคดีที่ประชาชนนะครับยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็คดีล้นศาลแล้วก็ให้สังเกตนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีศาลเดียวนะครับ แต่ต่างจากอีก3ศาลในระบบ เพราะฉะนั้นการตีความของศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องที่อธิบายไม่ได้และผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ที่ว่าการตีความของท่านจะก่อให้เกิดผลประหลาดเท่ากับว่าบทบัญญัติที่เขียนว่าให้อัยการสูงสุดรับคำร้องมา ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นในมาตรา 68 นอกจากนั้นนะครับในการ มีคำวินิจฉัยมีคำสั่งใดๆก็แล้วแต่ในทางกฎหมายมหาชน ศาลนะครับจะต้องทำด้วยการมีเหตุผลที่หนักแน่นและเพียงพอ นะครับถ้าจะให้โฆษกแถลงตั้งแต่ครั้งแรกในเรื่องสำคัญก็ต้องส่งสัญญาณให้โฆษกแถลงข้อกฎหมายเหตุผลที่ล้ำลึกและชัดเจนแต่วันนี้ที่เกิดขึ้นคือคำแถลงของโฆษกศาลนั้นในแง่ของเหตุผลนะครับก็ยากที่จะรับฟังได้อย่างมีเหตุผล ดังนั้น ทางตุลาการศาลออกมาแถลงอีกยิ่งแทนที่จะทำให้ชัดเจนครับยิ่งก่อให้เกิดข้อขัดแย้งในทางกฎหมายเพราะรัฐธรรมนูญไทยให้ไปดูต้นร่างที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งที่เวลาสภาร่างพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้ดูเลยภาษาอังกฤษครับดูจากภาษาไทยครับ
อำนาจอยู่ที่ไหนในการใช้อำนาจอันนี้ในการเข้ามาแทรกแซงการพิจารณาของสถาบัน นิติบัญญัติ อำนาจตรงนี้มาจากไหนไม่มีนะครับอำนาจในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับของกฎหมายต่างๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจแต่มันหมายความว่าหลังจากที่สภาพิจารณาทั้งหมดเสร็จไปแล้วไอ้การโดดเข้ามากลางคันนะครับคือเขาคือตราบเท่าที่วาระสามยังไม่ลงคะแนนเนี่ยคือหมายความว่าเขายังเถียงกันอยู่สภายังมีความเห็นเถียงกันอยู่เพราะว่ายังไม่ถึงวาระสามเราไม่รู้ว่ามันจะเสร็จไม่เสร็จ เมื่อยังไม่รู้จะเสร็จไม่เสร็จต้องถือว่าอยู่ในการพิจารณาของรัฐสภาเมื่อเป็นแบบนั้นอยู่ดีศาลคุณจะโดดมาปุ๊บแล้วบอกเฮ้ยขอมาเถียงด้วย ขอเถียงด้วยถ้าอยากจะเถียงด้วยก็ต้องไปเป็นสสไม่ต้องเป็นสวครับ การแสดงการเคลื่อนไหวของบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญในรูปแบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนอะไร ผมคิดว่ามันกำลังสะท้อนสิ่งที่ผมเรียกมันเป็นการช่วงชิง อำนาจนำทางการเมืองระหว่างฝ่าย รัฐสภาหรือเรียกว่าฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งกับศาล ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นพลังอนุรักษ์นิยมก็ได้นะครับ การปรากฏตัวของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมคิดเป็นการปรากฏตัวที่ค่อนข้างน่าแปลกใจเพราะเนื่องจากว่ามันตัวกฎหมายหรือตัวรัฐธรรมนูญให้อำนาจเนี่ยมันเห็นได้ไม่ชัดแต่การปรากฏตัวมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คือภาพที่พยายามจะแสดงให้เห็นการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจนำทางการเมืองระหว่างฝ่ายรัฐสภากับฝ่ายตุลาการ ซึ่ง อันนี้เป็นความขัดแย้งที่อยู่ในสังคมการเมืองไทยผมคิดว่ามาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 ถึง 2550 นะครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญหรือโครงสร้างที่สำคัญที่เปลี่ยนไปในรัฐธรรมนูญ 2540 กับรัฐธรรมนูญ 2550 นั่นคือรัฐธรรมนูญ 2550 เพิ่มอำนาจโดยสัมพัทธ์ของพลังตุลาการในการเข้าไปควบคุมฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งหมายถึงการควบคุมพรรคการเมืองด้วยนะครับรัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ยมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือเพิ่มอำนาจในการควบคุมและตรวจสอบนะครับฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารยกเอาฝ่ายตุลาการขึ้นเหนือกว่าอำนาจฝ่ายอื่นๆ
บทบัญญัติของมาตรา 68 ผมมองว่า ในเมื่อมีการเขียนบทบัญญัติไว้อย่างนี้ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ขโมยคำว่าและไปใช้แล้วเนี่ย อัยการเนี่ยนะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วจะเอาไปไหนฮะ นะครับต้องใส่ลิ้นชักฮะทำไงไม่ได้แล้ว เพราะคำว่าและตัวนั้นมันหายไปแล้ว ตอนนี้ฟังไปฟังมาก็บอกว่า ไม่ได้ทางเดียวแต่สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองทางใช่ไหมครับ ซึ่งก็เห็นด้วยกับอาจารย์มณิษฐ์ที่บอกว่าเป็นการตีความที่ประหลาด นะฮะเป็นการตีความที่ประหลาด แล้วยิ่งที่ประหลาดมากไปกว่านั้นก็คือการนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้เนี่ย ว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างพิจารณา นะครับ บางครั้ง การใช้ดุลพินิจในการตีความจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างอย่างน้อยๆก็ต้องรู้กฎหมาย อย่างกว้างขวางพอสมควร ประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่า คณะ ทั้ง9ท่านนั้นจะไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้ ไม่เชื่อนะฮะ ไม่เชื่อว่าจะแปลความหรือตีความ ไม่ออก แต่ เชื่อว่า ต้องมีเหตุผลอย่างอื่นที่ ต้องตีความอย่างนี้ นะครับ ต้องมีเหตุผลอย่างอื่นที่ต้องตีความอย่างนี้